สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นั่นคือราคาออกห้างสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นั่นคือราคาที่เราตั้ง แต่วันนี้พี่ไม่ต้องจ่ายราคานี้ค่ะ ลดไปเลย หนึ่งแสน บาท จ่ายเรามาเพียงแค่สองล้านกับอีก เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ขับคันนี้กลับบ้านได้เลยค่ะ Toyota Gr แปดสิบหก คันนี้เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ เลขไมล์น้อยมากๆเลย เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น ราคาก็คุ้มสุดๆไปเลยนะคะ มาพร้อมกับบอดี้สีแดง รถสปอร์ต สอง ประตูนะคะ ที่ทำความเร็ว ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย เพียงแค่ หกจุดสาม วินาทีเท่านั้นค่ะ ภายในเนี่ยโคตรใหม่เลยค่ะคุณลูกค้า เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำแดง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปั๊ม จี อาร์ เดินด้ายตะเข็บแดงรอบคันเลยค่ะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนั่นเอง ภายในเนี่ยสวยใหม่อยู่เลยนะคะ สติกเกอร์เนี่ยยังไม่ได้แกะเลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยเขาก็มาพร้อมกับทรงสปอร์ต ดีไซน์และรูปทรงเนี่ยโค้งมนแบบนี้เลย ไฟเป็นตัว แอล อี ดี รูปตัว C shape แบบนี้เลย ฝากระโปรงท้ายนะคะ ก็เปิดแบบง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กดแล้วก็ยกขึ้นแบบนี้เลย ด้านในก็มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่ชอบคันนี้บอกได้เลยว่าเป็นรถศูนย์ Toyota Thailand แท้ๆนะคะ แล้วเป็นตัว rare ตัวพิเศษครบรอบ หกสิบ ปี Anniversary ของ Toyota ด้วยนะคะ ที่คิดค้นออกมาเนี่ยดีไซน์มาได้สวยจริงๆค่ะ และคันนี้นะคะเขาก็ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดสี่ ลิตรนะคะ ให้พละกำลังแรงม้าเนี่ยสูงถึง สองร้อยสามสิบสาม แรงม้าเลยค่ะ คันนี้ไมล์น้อยค่ะ มาพร้อมกับตัว warranty ศูนย์ สาม ปี หนึ่งแสน กิโลค่ะ สิ้นสุดเดือน สาม ปี สองพันยี่สิบหก เลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อเข้ามาเลย ราคานี้พิเศษจริงๆค่ะ สองล้านกับอีก เก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เราการันตีเลยลูกค้าไปเช็คดูก่อนได้นะคะ เราขายถูกที่สุดในท้องตลาด แล้วเราก็ไมล์น้อยที่สุดด้วยค่ะ ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่า แอดไลน์ แอท เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์